สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับผม ลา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 อีอี สวัสดีครับผม GoldenEye Gaming ไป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 วันนี้ก็อยู่ใน Minecraft Server Lifeboat วันนี้เราก็จะมาเล่น Survival Lava กันก็คือลาวาลาวาบนพื้นนั่นแหละ แต่ว่า hardcore กว่าเดิมนิดหน่อย ไป ตอนนี้ก็รอเข้าแมตช์ในอีกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ ศูนย์ เอาละเหมือนเดิม หาไม้ ขุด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  ขุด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  ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามหนึ่ง สาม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  ไป ขออนุญาตร้องเพลงนิดหนึ่ง
แม้ไม่ใช่คนโปรด อย่างคนอย่างเขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน
เพลงโปรดเพลงโปรด
ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอมีเพียงสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเผื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า แค่คนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคน
อินเพลงนิดนึง มา พี วี พี ได้แล้ว เปิด ขอเพียงเธอไม่รู้ ว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ไม่ว่าเป็นที่ถูก ของเธอ Super Sigma อือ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  อือ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ใช้เกาะมันเป็นอะไรประโยชน์นะจ๊ะ นี่ไงไม่ให้ไม่ให้เกิดตายโง่ด้วย รักฉันบ้างหรือเปล่า คนดี เอาล่ะผมจะฆ่ามันวิธีการนี้ หมับเข้าให้ไร้ทางหนี ไว้ยิงก็ไม่โดน อุ๊ยชิบหายละ คือลงไปเลย ลงไปเลย โง่ ต้องฟันอีกแล้ว ต้องลงไปอีกบล็อกหนึ่ง ผมมีวิธีชาญฉลาดอะไรสักอย่างแล้ว Crafting table เอามานี่แป๊บหนึ่ง อ๋อ อ๋อลืมไปต้องขุดอีกบล็อกนี่หว่าเพราะต้องเป็นหลังคาด้วย เออได้แล้วได้แล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มีไข่อยู่ห้าใบ สโนว์บอลมีอีกสักอันไหมไม่มีไม่เป็นไรครับ ครับประตูก่อน <laughs> แค่นี้ก็ใช้กลโกงได้แล้ว อุ๊ยเฉียดจะกด เออชิบหายแล้ว พระเจ้า พระเจ้า ไอ้เหี้ยไม่โดน เอาใหม่ คราฟอะไรได้บ้างวะที่มันโยนได้อะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่มีเลย เดี๋ยวนะธนูต้องคราฟไงวะ อ๋อต้องมีเส้นใยต้องมีแมงมุมแต่มันไม่มีอ่ะ มันต้องมีที่อะไรที่โยนได้สักอย่างสิ ไป ตกไม่ตกอีกเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ตก ของหัวใจของเธอไว้ เหี้ยไม่โดน ปังกินปัง ฝั่งนี้ไม่เป็นไรฝั่งนั้นรอด เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะไม่มีอะไรสักที่มันดรอปที่มันยิงได้เลยวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอให้มันดรอป งั้นทำกล่องไว้ก่อนดีกว่า เอ๊ะใช้ไม้ตรงไหนดีวะ นี่ก็เกิน อ้าวมี Ender Pearl แต่เมื่อไหร่วะ ใส่ไว้ให้หมดเลย หาทางกำจัดในฝั่งนู้นให้ได้ดีกว่า <laughs> คือ โคตรเจ๋งเลยว่ะ กลับมาฐานเหมือนเดิม อ้าวเฮีย สลัดผัก ไอ้เฮียอ๋อนี่ไงมาแล้วไข่สวย เสร็จกูละ อึ๊บ ไอ้เฮียไม่โดน อีกคนนึงไปไหนแล้ว อ๋อมันเปิดวอลกันอยู่นี่ มันจะเกิดอะไรขึ้นวะถ้าอุ้ยเชี่ยใครวะ ปิดแม่งทุกทางเลยแล้วกัน แม่งเฮ้ยเกือบตาย อ๋อครับดาบก่อนละกัน <laughs> โง่ไอ้เหี้ยโง่ เหลือสองคนแล้วเหรอ ได้เวลาปะทะ อุ้ยชิบหายละ โอ้โหตายเลยโอ้โห อี อี อีสัตว์เอ้ย แม่งเอ้ย อีคนสุดท้ายอีกโอ้ จะบ้าตาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับผมขอบคุณครับ